อัศวินรีวิวแหลกและน้องเปียโน
ฉันน่ะรีวิวรัก
รีวิวแหลกวู้ฮู้ วันที่สองพ่อลูกสุดฮาเราจะไปทำอะไรกันจ๊ะ โอ้โห มีสาวมาหาพ่อ
Daddy
โนมีสาวมาหาพ่อกระโดดเล่นกับพ่อด้วย ใครเนี่ย
Daddy
Yes baby
ไปเที่ยวกัน
ก็ ให้ใครเนี่ย เฮ้ยทำไมมันตัวเล็กกระจิริดขนาดนั้นล่ะ ไหนน้องเปียโนล่ะ
Daddy หนู and baby อยู่นี่
โอเค baby อุ้ยสาวๆ เฮ้ยเขามาขออะไรพ่อเนี่ย
สาว อุ้มหรือเปล่า
กระโดด อ้าวสาวอะ
อ้าว
<laughs> เฮ้ยทำไมขายาว ปาโนพาพ่อไปเที่ยวเถอะ
Daddy เขาอ่ะ โอเค Daddy เดี๋ยวหนูพาไป
โอเค
Come on
โอเค
Come on please.
โอเค I will follow you ฉันจะตามเธอไป เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนมีสาวตามมาด้วยอ่ะตามมาสิคะ
Daddy เขาอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะ
<laughs> โอเคครับเป็นเพื่อนเราตามมา แล้วหนูจะพาพ่อไปไหน
ไปเล่นเกม เราจะไปเที่ยว
โอเค
เราจะไปเล่นเกมแล้วก็กินไอติมแล้วก็ทำอะไร
ได้เลยได้เลยไปโอ้โหนี่ร้านอะไรเนี่ย ร้าน arcade เฮ้ย ร้าน arcade มันเป็นเกมเหรอ โอ้น้องเปียโนก่อนเล่นอะไรเนี่ย
เล่นมอเตอร์ไซค์ไง
อ่ะพ่อลองเล่นเกมนี้ดูสิ
เล่นมอเตอร์ไซค์ไง Daddy
โอเค baby เกมอะไรเนี่ยเดี๋ยวซูมไปก่อน กดปุ่มก่อน
Daddy baby เบื่อแล้วเดี๋ยว baby ไปกินไอติมก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยว baby ไปกินไอศครีมก่อนนะ
โอเค โอเคไอศครีมอ่ะป้าป๋าไปด้วย โอเค เอาทำไมอ๋อโอเคเอาแบบนี้ดีกว่าเห็นคน
เดี๋ยว baby เลือกไอติมก่อนนะ Daddy
ไอศครีมทุกคนไอศครีมอยู่นี่
เดี๋ยว baby จะเลือกไอศครีม rainbow
เสียงมันตุยเลยอะ
นั่นแหละเขา reset จ้ะ Daddy
โอเคพ่อจะเอาช็อกโกแลต ช็อกโกแลตโอเคช็อกโกแลต งำงำงำช็อกโกแลต I like chocolate.
Daddy sit down sit down กับ baby หน่อย
Sit down with me.
Sit down with me กับ baby
Yes, okay, I sit down with you already, baby. Okay, the ice cream and ice cream is very nice
ปะ
and delicious. Yummy, yummy. Are you yummy? Yummy?
Yes.
Yes, okay. Okay, okay อย่างเดียวครับตอนนี้ครับ ไหนอ่ะหนูอยู่ไหน Where are you? Hey baby.
อยู่นี่อยู่นี่
ไออยู่นี่ <laughs> มาอยู่นี่ได้ไงล่ะ
Baby อยู่นี่
<laughs> เอา ไอ้แล้วไอ้โอ้โห
Daddy นี่คือเพื่อนเรานี่นะ
ซองดองดอง
เฮ้ย Daddy เขา
เฮ้ย ซองดองดองให้ดอกกุหลาบพ่อเหรอ
Daddy รีบไปเร็วๆ
เฮ้ยไม่ใช่ซองดองดอง ครั้งที่แล้วมีซองดองดองแล้วครั้งนี้ชื่อใหม่
ชื่อว่าอะไรดีอามือตะกึดก็ไปแล้ว
ไม่ใช่หลีฉึกฉึกอ่าฮ่าหลีฉึกฉึกตามพวกเรามาเดี๋ยวเอารถก่อน
นี่คือ Daddy เร็วๆ
จ้ามา หลีฉึกฉึกตามมาเร็ว มาเร็วเพื่อนใหม่หลีฉึกฉึกตามไปเราจะไปไหนกันดี
เดี๋ยว Daddy ตามหนูมานะ
โอเค
Come on
หลีฉึกฉึกหลีฉึกฉึก มานี่
Daddy come on please.
โอเค เนี่ยหลีฉึกฉึกไม่มากับเราเลยแล้วจะเลี้ยวกลับมาทำไมล่ะเนี่ย <laughs> โอเค go ahead
Daddy เราจะไปที่สวนกันนะ
go ahead go ahead garden ใช่ไหม garden สวนนะ
เราจะไปที่การ์เด้นกันนะ
This is garden นี่เหรอสวนนี้เหรอ
Yes.
โอเค จับ โอ้โหเฮ้ยจำไม่ได้โอ้โหจำกระดำกระโดดทั้งมอเตอร์ไซค์จักรยานไปเลย อ๋อต้องแบบนี้นี่เองต้องกดปิดก่อน ร้อนเหลือเกินเอาไอติมมาจกกินสักนิดนึง
Daddy ลีฉึกฉึกเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ไหนเฮ้ยลีจึงชึก
นี่ มันเอาขวานมา Daddy
ลีจึงชึก ลีจึงชึกจะไปฟันหัวใครล่ะนั่นน่ะ โอ้โห จะมาฟันฉันไม่ได้โอ้ยเขากำลังทำคอนเทนต์ว่าเฮ้ยนี่ สองพ่อลูกคนนี้เราต้องให้
ให้นะ
ใจเย็นๆกินติมกินติมก่อนกินติมก่อนลีจึงชึก กินติม
กินไอติม
ไม่กินเอาไปซะแล้วเอาไป
มัน
เอา
Daddy เขาร้องได้อ่ะลิชิชุเป็นอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
เขาร้องไห้เป็นอะไรก็ไม่รู้
จริงเหรอ โอ้โหเขาเสียใจที่เราไม่เล่นนะเขาหรือเปล่า
ใช่ Daddy
แล้วเราตามไปดูลีฉึกฉึกกันก่อนลีฉึกฉึก
เนี่ยเขาร้องไห้ไม่หยุดเลยอ่ะ Daddy
ฉันเอาไอติมให้เธอแล้วไหนอ่ะเธอร้องไห้ทำไม
Daddy ไอศครีม Rainbow
โอ้โห
ลิฉึกฉึกเราไม่โกรธเธอนะเราแค่อยากเล่นเราอยากเล่นด้วยกับเธออยากให้อ่ะเลิกร้องไห้แล้วใช่ไหมอ่ะเราให้ไอติมนะ อุ๊ย Daddy เขาเขินอ่ะ
เขาเขินใครอ่ะ
เขาเขินพวกเราสองคนไงที่ให้ไอติม
ให้ฉันให้เธอ
ฉันให้เธอนะ
เธอไม่เอาฉันก็กินเอง
พ่อพ่อพ่อ
งามงามงาม
พ่อหนูว่าเขา
ไอ้ลีฉึกเอาไปแล้ว เอาของใครไป
พ่อหนูว่าลิฉึกฉึกอ่ะเขาต้องการดอกไม้จากพ่อเอ้ยเขาต้องการดอกไม้จาก Daddy
เหรอ
Daddy ต้องเอาดอกไม้มา
เดี๋ยวดีไปดูบ้านก่อนนะ โอ้ไม่อยู่
Daddy เดี๋ยว Daddy ไปด้วย
ดอกไม้อยู่ไหนอ่ะ ดอกไม้อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ Daddy กดอันนี้แล้ว Daddy เห็น Daddy เอาไอติมออกก่อน
Yes
โอเค นี่ Daddy จะเห็นอันนี้เลย
อ่าฮ่า ฉันขอโทษใครพูดว่าฉันขอโทษ ขอโทษทำไม
แล้วเราขอบอกว่า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอบอกก่อนนะว่า อะไรเหรอทำไมเธอขอโทษ นี่หนูพ่ออ่านดูสิว่าหนูเขียนว่าอะไร
ใช่เหรอทำไมเธอขอโทษ <laughs> ไหนกดพิมพ์ตรงไหนพ่อจะทำบ้างกดตรงไหน
กดตรง
มุมซ้ายบนสุดใช่ไหมเป็นรูปกระดานแล้วก็
นี้
ไหนจะพูดตรงไหนอะ
นี่เจ้าพ่อต้อง
ไหน ไหนตรงไหน
Daddy เอาดอกไม้ออกก่อนนะ
อ่าฮะ
แล้ว Daddy
ก็นี่กดค้างใช่ไหม
ใช่
เธอไม่ต้องขอโทษหรอกคนสวย
เอ้าทำไมไม่ขึ้นสักที
อ๋อพ่ออัดหน้าจออยู่ <laughs> อัดหน้าจออยู่พูดไม่ได้ ไม่เป็นไรเราพิมพ์ก็ได้ไม่เป็นไร เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา
เดี๋ยวหนูพูดเอง
ไม่เป็นไรค่ะบอกงั้นเดี๋ยว
ไม่เป็นไรนะเพื่อนรักของเรา ดูหนูเขียนว่าอะไรอ้าว
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเพื่อนรักของเรา
เขามาขี่หลังหนู
เอ้าเฮ้ยไปเลยอันนี้ชึก
แดดดี้เราไปไหนเนี่ยนี่มันก็มืดแล้วนะ
เราคือพ่อลูกกัน
ฮะ เย่สนอะไร
แล้ว yes
yes อ๋อ
เดี๋ยวว่าใช่เราคือ พ่อลูกกัน เราคือพ่อลูกสุดฮา
พ่อ FC หรือเปล่า พ่อ FC หรือเปล่า พ่อ FC เราพวกเราหรือเปล่าพ่อ
สงสัย เราตั้งชื่อให้เขาว่าหลีฉึกๆแล้วโอเค วันนี้เราไม่มีที่นอนนั้นเราตามพ่อมาเดี๋ยวพ่อจะสร้างบ้านให้มานอนนะ
พ่อ Daddy
yes
Daddy หนูว่า
เราต้องสร้างบ้านก่อน
เขาน่าจะเป็นFC แน่นอนมาขี่หลังเนี่ย
FC น้องเปียโนนะเอาไหมพ่อสร้างบ้านสร้างหลังหนึ่งแล้วไปอยู่ด้วยกัน
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเขาพาเราไปไหนอ่ะพ่อขึ้น
ไม่รู้สิ
สิ
ไปเลยลีฉึกจะพาพวกเราไปไหน
ไม่มีใครนั่งกับลิฉึกๆเลย
ไม่เป็นไร เขาจะพาเราไปไหน
จะพาเราไปไหนเนี่ย
<laughs> เฮ้ยอย่าพาเราไปโรงฆ่าสัตว์นะเราไม่ใช่สัตว์เราไม่ใช่หมูไม่ใช่แมวนะ
พอ Daddy เขาอาจจะพาไปบ้านเขาก็ได้นะ
อ๋อ โอเคโอเค
นี่ไงบ้านเขา
ว้าวพามาพักผ่อนที่บ้านนี่เอง ใช่เหรอ โอ้โห
ห้อง
บุกบ้านลีฉึกฉึกกันวันนี้แล้วเครื่องซักผ้ามีได้2เครื่อง
จะเอาไว้แบ่งให้ใคร
เอาไปให้แขกอยู่เลยว้าวเราพิมพ์มาว้าวก่อน
เดี๋ยวหนูเขียนว่า ขอบคุณนะที่ให้มาอยู่บ้านเรา
ว้าว
ขอบคุณนะที่ให้มาอยู่บ้านเรา เอ้ย ไม่ใช่
บ้านเธอ
บ้าน
โอ้โห
บ้านเธอ
มีเตาปิกนิกด้วย เฮ้ยใครมาอีกคนนึงอยู่ข้างนอก
เฮ้ยเขาอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพ่อส่งไปก่อน ใครอยู่ข้างหน้าเธอ มันคือมูลูมูตู
มูลูโมโตกับลิชิกชูเป็นแฟนกันหรือเปล่าแดดดี้
นั่นใช่เลยมูลูมูตูมาตามแล้วเขาจะว่าเราไหมอ่ะ
มาตามแฟนแล้ว
เขาจะว่าเราไหมเรามาอยู่บ้านแฟนเขาเนี่ย ลีฉึกฉึกนี่แฟนเธอหรือเปล่ามูลูมูตูน่ะ
นั่นไงเอาดอกไม้ให้กัน
จริงๆเลยใช่เลย เราไปแอบดูกันดีกว่า
เราไปแอบดูจีบกันดีกว่า
อ่ะ คุณลีฉึกฉึกครับผมมูลูมูตูนะครับผมขอมอบ
ฉันไม่ชอบเธออยาก
ดอกกุหลาบให้คุณนะครับ
ฉันไม่เอาฉันเอาโอ้ฉัน
ดิฉันรับไว้แล้วค่ะ ดิฉันชื่อหลีฉึกฉึกคุณมูลูมูตูค่ะฝนตกค่ะเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนนะคะทุกคนเข้าบ้านก่อน
เฮ้ยฝนตก เข้าบ้าน ทุกคนเข้าบ้าน
อย่าเพิ่งมาจีบกันเลยตอนนี้เข้าบ้านโอ้โหโอ้โหไอ้มูลูมูตูมีร่มโอ้โหมันกางร่มให้กัน
พ่
เราต้องเข้ามาแล้วถ้าอย่างนั้น
อพวกเราเอาร่มมาบ้าง
เรามีร่มไหมไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวหนูกางร่ม
มาหนูก็กางให้พ่อสิโอเค โอ้
โอเค
เรามาสวีทกันอยู่บนถนนที่ มีฝนตกแล้วทำไมไม่เข้าบ้านล่ะทำไมไม่เข้าบ้าน
เออใช่ ไม่เข้าบ้าน
มายืน ตากฝนกลางร่มทำไมบ้านก็มี
ใช่
แล้วเราว่าแต่เขาเรานั่นแหละต้องเข้าไปโนตามพ่อมาแล้วไม่ยืนตรงนี้แล้วแล้วบ้านปิดแล้วล็อกแล้วด้วยโอ้โห
ล็อกบ้านโอ้ ย
เราก็ต้องทนเปียกต่อไปนะครับและเรื่องราวความรักของทั้งสองคนนี้นักดาบมูลูมูตู กับ หญิงสาวนิรนามลีฉึกฉึกโอ้โหนี่ขนาดนิรนามยังลีฉึกฉึกกันเนี่ยฮะ
หรือว่า FC ของพวกเราอ่ะโดนจีบหรือเปล่า
ไม่แน่ใช่ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหรถตำรวจไล่จับผู้ร้ายไปแล้ว
เดี๋ยวพวกเราไปดูเหตุการณ์กันไหม
พ่อว่า เราจะต้อง ปิดคลิปกันก่อนเพราะว่ามันเลยเวลามาแล้วนะโอเค ถ้าใครสนใจ อะไรนะ คลิปสนุกสนุกจากสองพ่อลูกสุดฮาวันนี้
เดี๋ยวทุกคนเราจะบอกว่าเมื่อไหร่ทุกคนจะให้พวกเราอ่ะทำ
ฮะ ว่าอะไร
EP 2เรียนมัธยมมานานเนาะ
อ๋อเดี๋ยวครั้งหน้าเราทำให้เลยเขาไม่ต้องมีใครขอเอาไหม
ใช่เอาเลย
โอเคแล้วงั้นวันนี้สองพ่อลูกสุดฮา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำให้เลยนะโรงเรียนมัธยม
ได้เลย
EP
EP 2โอเควันนี้เราขอสองพ่อลูกสุดฮาลาไปก่อนกับช่องของน้องเปียโนแชนแนล
2 น้องเปียโนชแนลรีวิวแหลก
รีวิวแหลกวู้ฮู้
แล้วทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์ channel
แล้วทุกคนจะแล้วถ้าทุกคนอ่ะอยากเห็นความรักของ
นี่ด้วย
ของผู้สองคนนี้อีกกดไลค์กดแชร์ใน EP 2 เลยไปดูได้เลยนะ
โอเค
2 เราจะทำให้เลย
โอ้เฮ้ย โอ้เฮ้ย
2ตอน
โอ้เฮ้ยโรบินฮูด
เราไปหวดมาทำไม
เฮ้ยโรบินฮูดมันมาตาม
มัน
ลีฉึกฉึกหรือเปล่า
มาตามได้ฉึกๆหรือเปล่าแสดงว่าสองคนนี้แย่งกันเป็นแฟนได้ฉึกๆแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย มันมีตัวอะไรออกมาด้วย ไม่เอาละมาจบคลิปแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย